เมืองลำปางนามนี้ ที่ประจักษ์ เมืองลำปางมีประวัติ ล้วนมาก ลาย เมืองลำปาง มีวัฒนธรรม งามเพลิดพราย เมือง ลำปาง ก้อง กำใจ คู่ทา นิน
ถ่านหินลือชา รถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลือนาม งามพระธาตุลือไกล ฝึกช้างใช้ลือโลก
น้อมจิต วันทา บูชา พระพุทธองค์และสรรพสิ่ง มิ่งมงคล ในสกล ทั่วนครา บันดาลให้นิรทุกข์ ประสบสุข ทุกทิวา คุ้มครองพ้องประชา จงวัฒนา สถาพร
เรามาถึงวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามแล้วนะลูก วันนี้ครอบครัวของเรา ได้มีโอกาสมาทำบุญด้วยกันในวันวิสาขบูชาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะ
หนูดีใจจังค่ะที่ได้มาทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ แต่เอ หนูอยากรู้จังเลยค่ะว่าวันวิสาขบูชาวันนี้มีความสำคัญอย่างไร เอ๊ะเจ้าลูกคนนี้ช่างขี้สงสัยจริงๆ <laughs> เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟัง แต่แม่ว่าพวกเราไปนั่งพักผ่อนตรงบริเวณโน้นก่อน ลมเย็นๆจะได้หายเหนื่อยไงล่ะลูก ค่ะคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่คะ จะเล่าให้หนูฟังได้หรือยังว่าวันวิสาขบูชามีความสำคัญอย่างไร เอาล่ะแม่จะเล่าให้ฟัง วันวิสาขบูชานั้นน่ะ จะตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เป็นความอัศจรรย์แห่งการเวียนมาบรรจบของวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพุทธศาสนิกชนทั้งหลายถือวันนี้เป็นวันบูชาที่สำคัญยิ่งยังไงล่ะลูก
และในวันเพ็ญวิสาขบูชานี้ องค์การสหประชาชาติยังยอมรับให้เป็นวันสำคัญของโลก ด้วยถือว่าพระพุทธศาสนาเป็นบ่อเกิดแห่งอารยธรรมโลก เป็นศาสนาอันได้หล่อหลอมจิตวิญญาณของมวลมนุษยชาติตามแนวทางแห่งสันติภาพ
คุณพ่อคะในประเทศไทยมีประวัติวันวิสาขบูชาเป็นมายังไงคะ เรื่องนี้แม่จะเล่าให้ฟังแทนคุณพ่อก็แล้วกัน ในเบื้องต้นน่ะควรทราบก่อนว่าแผ่นดินอันเรียกว่าประเทศไทยในปัจจุบัน แม้แต่ในโบราณกาลจะแยกเป็นเมืองเล็กเมืองน้อยเป็นก๊กเป็นเหล่า มีพ่อเมืองปกครองตามลำพัง ใครมีอำนาจก็รวบรวมอาณาจักรได้กว้างใหญ่ดังนี้เป็นต้น แต่ในทางหนึ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือ ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาด้วยความเคารพ ผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินก็ตั้งใจอุปถัมภ์บำรุงพุทธศาสนาอย่างแท้จริงตามกาลสมัย
สำหรับเรื่องนี้ พ่อได้ศึกษาเหมือนกัน กล่าวกันว่า มีมาตั้งแต่สมัยเป็นดินแดนสุวรรณภูมิ จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันเชียวนะลูก และเมื่อถึงวันวิสาขบูชา พุทธศาสนิกชนต่างพากันมาทำบุญตักบาตร ฟังพระธรรมเทศนาในตอนเช้า และในตอนค่ำ ก็ได้นำดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะไปประชุมพร้อมกันที่วัด ทำพิธีเหมือนวันมาฆบูชา โดยยืนเบื้องหน้าพระพุทธปฏิมากร กล่าวคำบูชาเดินเวียนเทียนทำวัด สวดมนต์เย็นและฟังธรรมเทศนา
แต่ในวาระอันดีงามนี้ ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกวันวิสาขบูชา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ เป็นปีมหามงคลที่ยิ่งใหญ่ พุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ชนะโลก ค่ะคุณแม่ หนูได้เข้าใจถึงประวัติความเป็นมาของวันวิสาขบูชาอย่างชัดเจนแล้วค่ะ แต่เอ คุณพ่อคะแล้วที่ลำปางเนี้ยมีอะไรสำคัญอีกไหมคะ
มีสิลูก พ่อจะเล่าให้ฟัง